สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบกระเป๋ากันน้ำรุ่น เอ่อฟิลฟรีรุ่น รุ่น Dry Flat นะครับ เป็นนี้จะตัวนี้จะเป็นตัว สิบห้า ลิตร โดยอุปกรณ์ที่เราจะเอามาทดสอบก็จะมี กล้องครับ กล้องตัวนี้ไม่ใช่ราคาบาทสองบาทนะครับ กล้องตัวนี้ก็จะเป็นกล้องเอ่อ ดี เอส แอล อาร์ นะครับ Sony Alpha เจ็ดร้อย นะครับ กับเลนส์ Tamron สิบเจ็ด ห้าสิบ ใส่ลงไปนะครับ กล้องตัวนี้ก็น่าจะสองสามหมื่นได้ครับ ราคา ใส่ไปใน ในกระเป๋าแล้วกันนะครับ ในกระเป๋าม้วน ม้วนจนมีลมเข้า แล้วก็ปิด อยู่ลักษณะแบบนี้ นี้เราเจอกับน้ำก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ กระเป๋าก็จะเกิดการลอยได้ครับถ้าเจอกับน้ำเห็นไหมครับ กระเป๋าลอย ก็ น้ำก็จะไม่ไม่ไม่เข้านะครับ นี่ครับ คือกระเป๋ามันจะลอยอะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กล้องจะพังไปหรือเปล่าคือผมจะเสียเงิน สามสี่ห้าหมื่นนี้ไปหรือเปล่า จะมาดูกัน ครับ กล้องก็ยังแห้ง ที่เปียกนี่คือมือผมเปียก การใช้งานก็ปกติ กล้องก็ ไม่มีอะไร เปิดใช้งาน กดปุ่มออน ครับ ออนก็เปิดได้ ถ่ายรูป ก็ถ่ายรูปได้ปกติครับผม ไม่มีอะไรเสีย ก็ ขอจบการรีวิวไว้เพียงแต่เท่านี้ครับ สวัสดีครับ